สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา random ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณนะคะ ข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณ ข่าวดีที่คุณรอคอยเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า random นี้นะคะอาอาจจะตรงใจใครไม่ตรงใจใครจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะ ข่าวดีที่เซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้นะคะ ข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณน่ะมีเรื่องอะไรบ้างเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาไปด้วยกันนะ ค่อยๆไปนะ อย่างนะได้รับข่าวดีเรื่องอะไรบ้างเนาะนะคะ เออ มาได้รับข่าวดีเรื่องอะไรบ้าง ตั้งใจนะ ตั้งใจนะ ขออภัยนะ <laughs> จะสับไพ่ก่อนอ่ะ อืม นะคะ มาดูตัวคุณเองก่อนนะ มาดูมาเช็คพลังงานของคุณก่อนพลังงานตอนนี้เป็นพลังงานแบบของคนที่มีพละกำลังเยอะมากเลยนะ คุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยเนาะ เป็นคนที่มีความหวังอยู่ตลอดอะ และเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นนะ เห็นไหมสายตาเนี่ย มันโฟกัสเลย โฟกัสมองไปข้างหน้านะ นะคะ อันนี้เป็น Queen of Swords ก็คือราชินีถือไม้เท้านะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่แข็งแกร่ง เป็นภาวะผู้นำคนด้วย แล้วก็ แล้วก็อีกมือหนึ่งถือทานตะวัน ก็หมายความว่าดอกไม้ อาจจะเป็นบริวารของคุณหรือคนที่คุณดูแลอยู่ตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ มากในช่วงนี้ หรืออาจจะจำเป็น <laughs> ที่จะต้องแข็งแกร่งนะคะ เหมือนเปรียบเสมือนว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูคุณก็เหมือนผู้ชาย ที่เป็นภาวะการเป็นผู้นำครอบครัว เออ นะคะ ภาวะการเป็นผู้นำครอบครัว โฟกัสไปข้างหน้า เป็นหัวเรือใหญ่ ต้องดูแลคนในองค์กร หรือเป็นเจ้าของเจ้านายธุรกิจ หรือเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน หรือเป็นคนค้าคนขายตอนนี้คุณมีเป้าหมายที่จะทำ มี passion ที่จะทำค่อนข้างเยอะมากนะคะ ตรงนี้นะ อืม แล้วก็คุณเป็นคนที่ พลังงานตอนนี้ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะจะได้รับอะไรที่มันลบๆมากับตัวคุณน่ะ คุณจะใช้ความนิ่งหรือใช้สติในการดำเนินชีวิต เหมือน The Hermit เนี่ย ก็คือเหมือนฤาษีตนนี้เห็นไหมคะ ถือโคมไฟอันนึงไปอย่างช้าๆ แต่อย่างแต่มีสตินะคะ ไม่ว่าจะข้างหน้ามันจะเป็นเหวหรือข้างข้างหลังจะเป็นเหว คุณก็จะยืนนิ่งก่อน ก่อนที่คุณจะทำอะไร ฉะนั้นเวลาคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ตัวคุณเอง พลังงานในตัวคุณเอง พลังงานออร่าในตัวคุณเอง ที่คุณจะได้รับอ่ะ มันเหมือนรู้สึกว่าคุณจะได้รับมันอย่างเต็มที่ โดยที่ โดยที่ไม่หวั่นหรือย่อท้ออะไร เพราะว่าคุณมีสติ The Hermit ก็คือฤาษีจำศีลนะคะ ในพื้นที่ชนบทอะไรเงี้ย อีกในในหนึ่งคุณก็ชอบ ตอนนี้คุณอาจจะชอบภูเขา หรืออยู่ในที่สงบสงบ อยากจะไปปฏิบัติธรรม หรืออยากจะทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบทำให้ตัวเองสงบมากขึ้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือคุณมีสติก่อนที่จะทำอะไร ไม่ ไม่ตัดสินใจวู่วามนะคะ พลังงานในตัวคุณนะ คุณเป็นคนแบบนี้นะ อืม แล้วก็มา มาดูกันว่าข่าวดีนะคะ ข่าวดีและสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์คุณน่ะ อืม ที่คุณจะได้รับเนี่ย มีอะไรบ้างเนาะนะคะ ตั้งจิตภาวนาไปพร้อมกันนะ ค่อยๆแรนดอมไปนะ โอเคเนาะ อ่ะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือ อันดับแรกเลยนะคะ ตอนนี้คุณจะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือสิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณน่ะ ขออภัยนะคะ <laughs> อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน เนี่ย ไพ่ใบนี้เห็นไหม นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยก็คือเงินนะคะ เอาเงินก่อนเนาะ เงินนะคะ เซอร์ไพรส์คุณ จะมีผู้ชายท่านเนี้ยมาเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องเงินของคุณนะคะ ผู้ชายคนนี้ อา อาจจะเป็นคนในคนที่คุณรู้จัก เป็นแฟนคุณ เป็นพ่อคุณ หรือเป็นพี่ชาย เป็นลูก เป็นน้าได้หมดเลยค่ะ ที่เป็นเพื่อน เงินมีเซอร์ไพรส์คุณนะคะ มาให้คุณ มีของขวัญ มีกำนัล มีอะไรที่มัน ที่คุณต้องการน่ะ คุณอาจจะเอาเงินก้อนนี้ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงเนี้ย ไปดำเนินธุรกิจของคุณ หรือไปใช้หนี้บางส่วนของคุณก็ได้ เงินที่คุณคาดหวัง เงินที่คุณรอคอย หรือแม้กระทั่งคุณเล่นหุ้น กับผู้ชายคนนี้นะ เล่นหุ้นเล่นแชร์ หรือลงทุนกับผู้ชายคนเนี้ย คุณจะได้รับผลตอบรับกำไรที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ เหมือนคุณแบบหมดหวังไปแหละ คือคุณหมดหวังแล้วอะเกี่ยวกับเรื่องเงิน คุณมันถึงทางตันของคุณแล้วอะ คุณไม่รู้จะหาทางออกตรงไหนแล้วอะนะคะ คุณไม่รู้แล้วอะจะมีใครมาช่วยเหลือคุณหรือคุณจะเอามาจากไหนหรือคุณแบบแม้กระทั่งคุณไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ให้ให้มาอะไรเงี้ยทุกๆที่เลยที่คุณที่คุณกำลังทำอยู่ตรงนี้นะอยู่ดีๆปุ๊บคุณได้รับสายคนเนี้ยคุณเขาจะช่วยเหลือคุณ คุณที่คนที่คุณขอความช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือคุณได้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน เรื่อง เรื่องเงินที่คุณแบบต้องไปโปะหนี้ปิดหนี้นะคะ มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะเออหรือแม้กระทั่งลงทุนวันเนี้ย การซื้อตัวเลข เออ การซื้อหวยซื้อเลขซื้อหุ้น ลงทุนอะไรไปหรือค้าขายอ่ะ คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการนะ อืม นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ บางทีอะเรื่องเงินมันก็พูดยากเหมือนกันเนาะ นี่ไง แล้วก็จะได้รับการเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบได้รับข่าวดีจากคนในครอบครัว เออ จากคนในครอบครัว สอบติดได้งานทำอะไรเงี้ย สอบติดได้งานทำ หรือลูกหลานบริวารของคุณน่ะนะคะ สอบจะในองค์กร เอ่อ มหาลัย องค์กรราชการนะคะ ช่วงนี้ก็มีการสอบเยอะนะคะ นะคะ ลูกหลานจะได้นะคะ ได้รับตำแหน่งนะคะ ได้รับตำแหน่ง ได้รับเลื่อนขั้น เลื่อนยศ ได้รับข่าวดีอะกับคนในครอบครัวคุณอะนะคะ มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ แล้วก็อาจจะเป็นญาติคุณ พี่น้องคุณ หรือหลานคุณ หรือลูกคุณนะคะ สอบติดนะคะ สอบติดในมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยที่คาดหวังไว้อะนะคะ มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อีก อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม อาจจะเป็นมหาลัยที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะ เออหรือกำลังที่จะเดินทางมี มีแผนที่จะไปต่างประเทศต่างประเทศนะคะญาติพี่น้องได้รับข่าวดี นะคะได้ได้ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะบางคนเนี่ยกำลังทำขอ เอ่อเรื่อง ยื่นวีซ่าไปต่างประเทศใช่ไหมคะกำลังขอเรื่องทำเรื่องไปญี่ปุ่นเออไปเกาหลีอ่ะมาไว้ตรงนี้ไปญี่ปุ่นไปเกาหลี รอมาต้องนานแล้วอะไรเงี้ย ไม่ผ่านสักทีครั้งเนี้ยผ่าน คุณก็ ดีใจไปกับเขาด้วยเพราะว่าญาติพี่น้องได้ไปเนาะ แล้วก็ข่าวดีที่อ่า เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักอะนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแล้วกันคนที่คุณรักนะ เออที่เจ็บที่ป่วยอะอาการดีขึ้น อาการดีขึ้น เหมือนมีแสงสว่างมากขึ้นอาการที่มันหนักๆอาการที่มันแย่ๆลงอะเขาจะ เขาจะมีอาการที่มันค่อนข้าง ดีขึ้นโอ้ นะคะดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ Random นี้ถือว่าเป็นข่าวดีหรือเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณเนาะ อืม นะคะญาติพี่น้องในคนในครอบครัวส่วนใหญ่จะเป็นคนในครอบครัวเนาะคนที่คุณรักอะได้รับงานที่ดีนะคะ แล้วก็คุณก็ได้มีคนช่วยเหลือผู้ใหญ่เมตตานะคะหน้าที่การงานดีอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็จะมีความน้อยว่าบ้างเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยๆไปบ้างเพราะว่า คุณอาจจะรับผิดชอบอะไรค่อนข้างเยอะทำอะไรหลายอย่าง พอ คุณทำอะไรหลายอย่างแล้วคุณก็จะเหนื่อยมาก นะคะมันเหมือนแบบ ในบ้านคุณอะวุ่นวายวุ่นวายแต่เอาละ ถ้าในบ้านคุณวุ่นวายอะคุณก็จะสัดจัดสรรบริหารได้เพราะว่าคุณเป็นคนมีสติไงอย่าง Hermit ที่บอกตรงเนี้ย คุณจะใช้สติก้าวผ่านไปได้เหมือนเหมือนคุณไม่มีเงินช่วงนี้ใช่ไหมหรือคุณช็อตเงินหรือคุณ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่อ่ะคุณก็จะมีคนอุปถัมภ์คุณนะคะมันก็ถือว่ามันเป็นข่าวดีแล้วเรื่องดีเนาะที่มีคนช่วยเหลือคุณเหมือนคุณแบบเฮ้ยฉันจะไม่ไหวแล้วอะฉันจะ แต่ก็ยังมีคนมายื่นมือมาช่วยเนาะถือว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้าง ที่เออ ค่อนข้างที่จะไปได้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินเรื่องต่างๆเนาะ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ของคุณที่คุณคาดหวังไว้อะ ดีไม่ดีเนี่ยตุลาเนี่ยคุณอาจจะได้รับตำแหน่งหรือได้รับโบนัสนะคะได้รับตำแหน่งได้รับการเลื่อนขั้นถ้าใครที่ กำลังทำอยู่ในองค์กรราชการหรือ ทหารตำรวจแพทย์ ครูรัฐวิสาหกิจหรือคุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นได้รับตำแหน่งได้รับโบนัสได้รับตำแหน่งที่คุณไม่คาดฝันอะ ไม่คาดคิดอะอยู่ดีๆมาตุ้ม ให้คุณเหมือนส้มหล่นอะมาที่คุณเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ถือศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์เยอะเพราะคุณผ่าน เรื่อง ปัญหาชีวิตมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยฉะนั้นข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณรอคอยตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงอยู่เพราะว่า ถ้าตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมันก็เหมือนการเพิ่มขึ้นอัตราเงินเดือนของคุณด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนที่กำลังทำค้าขายนะคะก็จะมี ช่วงนี้บอกได้เลยว่านะคะข่าวดีของคุณก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเยอะนะคะ ให้เปลี่ยน Product Marketing การตลาดช่องทางการขายบ้างใครที่ขายอยู่กับที่หรือว่าอะไรกันเงี้ยถ้าถ้าลองเปลี่ยนดูดูนะหรือขายเกี่ยวกับ ออนลงออนไลน์อย่างเงี้ยบ้างนะ เอ่อมันก็อาจจะตีโจทย์ตอบโจทย์ให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะหรือเอาสินค้าใหม่ๆมาขายบ้างนะคะเพราะว่า ในยุคปัจจุบันนี้นะคะการออนไลน์ การทำการตลาดออนไลน์อ่ะมันค่อนข้างที่จะปังมากนะคะเพราะมันเป็นการแข่งขันที่ ที่ ที่เดินหน้าไปในอนาคตเลยการออนไลน์อ่ะเพราะว่าตอนนี้ในยุคปัจจุบันนี้มันก็ไม่ค่อยมีลูกค้าที่จะไปซื้อเดินไปซื้อเราตรงๆแล้วส่วนใหญ่จะออนไลน์กันหมดถ้าคุณลองทำแบบอย่างที่ Random บอกนะโอ้ลูกค้าเยอะมากแล้วก็ คืออันดับตอนแรกๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีแบบ ลูกค้าเยอะหรอกแต่เรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณต่อไปอ่ะรสชาติของคุณที่คุณทำอ่ะดีอยู่แล้วหรือสิ่งที่คุณมีดีอยู่แล้วมันก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้าที่จงรักภักดีกับคุณอ่ะ มาซื้อเรื่อยๆหรือเอาสินค้าใหม่ๆมาขายบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะดีเนาะ ข่าวดีของคุณหรือเรื่องที่เซอร์ไพรส์ของคุณก็คือสิ่งที่คุณคาดหวังอะนะคะในในในสิ่งที่คุณต้องการอะ คุณอาจจะ ลงทุนธุรกิจ กู้แบงค์ผ่าน กู้ซื้อบ้านผ่านกู้แบงค์ผ่านทำธุรกรรม ทางการเงินกับธนาคารช่วงเนี้ย คุณจะผ่าน คุณจะผ่านไปได้ดีคุณจะเหมือนแบบ มันจะผ่านไปด้วยโดยโดยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรที่มันเหนื่อยมากๆเลยอะ เออ นะคะคืออยู่ดีๆปุ๊บเรียกเอกสารเพิ่มนิดหน่อยผ่านนะคะมันเป็นข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณมากนะ นะคะจากที่คุณรอคอยมานานแสนนานแหละนี่ไงนะคะการทำธุรกรรมทางการเงิน เจ้าหนี้ที่คุณเป็นหนี้กับเขาอย่างเงี้ย เขาอาจจะลดดอกให้คุณ หรือชะลอการใช้หนี้คุณ ถามถึงลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จะใช้เงินคืน ตาม ตามกำหนดนะคะ อืม มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เนาะ แล้วก็ อาจจะได้รับมรดกมรดกนะ เออ จากบิดามารดามรดกนะคะ ที่ดินอหัง อสังหาริมทรัพย์ หรือกิจการทำต่อนะคะ หรืออะไรที่เรามองไว้อะนะคะ เราจะได้ต่อจาก พ่อแม่เรา เพราะเขาก็เล็งเห็นศักยภาพของเราแล้วนะคะ ข่าวดีที่เซอร์ไพรส์นะ เออ ใครที่อยากมีบุตรก็จะมีบุตรนะคะ ขอมาหลายที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีสักที อายุก็เยอะแล้วนะคะ ก็นะคะ ดู random นี้นะคะ ถือว่าคุณได้รับพลังงานนะคะ พลังงานออร่า พลังงานความดี พลังงานจักรวาลนะคะ ที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันก็ส่งผลให้คุณนะคะ เอ่อ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เมื่อไรที่เราคิดดี ทำดี หรือสิ่งดีๆ มันก็จะตามมาเอง หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณอะนะคะ ช่วงนี้จะทำตัวน่ารักหน่อย ทำตัวน่ารักมาก ทำตัวน่ารักกับคุณ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคุณ เพราะว่าเขาสงสารคุณน่ะ เพราะคุณ เพราะคุณอดทนกับเขามา มาตลอด แล้วก็นี่ไง อดทนนะคะ เขาก็จะนิ่งลง เขาจะนิ่งมากกว่าเดิม เขาจะรู้บทบาทของเขามากขึ้น แล้วก็รู้ สมมุติว่า คุณพูดอะไรไปเนี่ย เขาจะเก็ต คุณลองพูดไป เขาจะเก็ตมากขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีปากเสียง เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดเยอะๆ แต่ช่วงนี้เขาค่อนข้างพูด พูดน้อยลง เข้าใจเรามากขึ้น ช่วยเหลือเรานะคะ จากที่เราเป็นผู้นำครอบครัว แต่ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะช่วยในกรณีคนที่คู่ชีวิต และคนที่กำลัง กำลังโสดอ่ะ จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ มีคนเข้ามาจีบ อาจจะเป็นคนต่างประเทศ เป็นคนแดนไกล เป็นคนสายเปย์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกระเป๋าหนาๆ เป็นอาเซียหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นซอฟเป็นอาเซียหน่อยอย่างเงี้ย จะมาเปย์เราค่อนข้างเยอะนะคะ เอาล่ะ แต่ตัวคุณเองอะก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากได้อะไรมากหรอก แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะต้องการแค่ความรักดีๆ แค่นั้นเองนะคะ คุณต้องการความรักดีๆ แค่มีความรักดีๆ คุณก็ คุณก็ดีแล้ว คุณไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย คุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ คนที่กำลังโสดนะ จะมีคนเข้ามาเป็นคนแดนไกลแล้วเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาก เป็นคนที่คุณแบบกำลังคิดถึงอยู่ และเป็นคนที่อยู่ในดวงใจคุณ นั่นแหละ เป็นคนที่อยู่ในดวงใจคุณ เป็นคนที่เซอร์ไพรส์แบบมาก เป็นคนคนนี้นะคะ กลับเข้ามา อาจจะเป็นคนที่เลิกคุยไปแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ นะคะ แล้วก็ มาช่วยมาช่วยหนุนนำ ในการคบกันหรือในการทำกิจการ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็อาจจะเหมือนแบบ อยู่กันช่วยเหลือกันอยู่แล้วแหละ แต่ปัจจัยอะสาเหตุหลายๆอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเลิกกันมันอาจจะไม่ มันอาจจะบอกใครไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะนี่แหละเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณ <laughs> ในทางด้านเรื่องความรักเนาะ เออทางด้านเรื่องงานดีนะ ได้รับตำแหน่งดี เรื่องเงินก็จะมีผู้ชายท่านนี้เข้ามาช่วยเนาะ สิ่งที่เรา ขอเขาไปเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือเรา ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับคนในครอบครัว บุตรหลาน ญาติพี่น้องได้รับตำแหน่ง แล้วก็ ตัวคุณได้รับตำแหน่งแล้ว ตัวเขาก็ได้สอบได้นะคะ แล้วก็เจ้าหนี้ลดดอกให้กู้ได้ นะคะ เอ่อมีโอกาสกู้กู้ธนาคารผ่าน กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถอย่างเงี้ยผ่าน ผ่านผ่านทุกอย่างอะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวคุณแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเงินเก่งด้วยนะคะ แล้วครั้งเนี้ยคุณจะ เหมือนแบบ ตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เขาถึงได้บอกว่าคนล้มอย่าข้าม อย่าข้ามคนที่ล้ม คนที่ล้มโดยเฉพาะเก่งเนี่ยอย่าไปข้ามเขา ฉะนั้นคุณเป็นแบบนี้เลย แมวเก้าชีวิต คุณจะผ่านปัญหาไปได้ จงใช้สติอย่างที่ Hermit เนี่ยมีนะคะ คุณมีสติแล้วก็เป็นคนที่ เข้าใจคนอื่นอะ คุณจะได้เจอพบเจอสิ่งดีๆค่อนข้างเยอะมากนะคะ พลังงานของคุณอะเช็คให้วันนี้แล้วนะคะ เรื่องที่เซอร์ไพรส์จะเยอะมาก ใครที่เข้ามาดู random นี้ถือว่าโชคดีนะ เออ ถือว่าโชคดีมากนะที่ได้ได้เข้ามาดูเพราะว่า random นี้เป็น random ที่เซอร์ไพรส์คุณมาก เป็น random ที่เหมือน ที่คุณรอคอยอ่ะ มันจะได้หมดเลยทั้งความรักการเงินการงานนะคะ แล้วก็สุขภาพที่มันย่ำแย่ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะเหมือนแบบ ปวดหัวบ่อย วิงเวียนศีรษะเวลานอนเนี่ย หลับไม่อยากตื่นเลยอยากจะนอนพักผ่อน นะคะ หรือคุณทานยาบ่อยช่วงเนี้ย เป็นภูมิพงภูมิแพ้ คุณลองออกกำลังกายบ้าง แล้วก็มันก็จะดีขึ้นนะคะ รู้สึกเจ็บสะโพก รู้สึกปวดหัวเหมือนเป็นไมเกรนอย่างเงี้ย ลอง ลอง แบบออกกำลังกายสักหน่อย อาการก็จะดีขึ้น ไม่ต้องไปทานยาที่มันเยอะมากมาย อาการของ คุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยก็จะหายเนาะ เออ คนรักที่ไม่ได้เจอกันหรือคนรักที่อยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเซอร์ไพรส์คุณ ซื้ออะไรมาให้หรือเป็นคนดีทำให้คุณมีความรู้สึกว้าว รู้สึก ดีใจกับพฤติกรรมหรือสิ่งที่เขาทำ อ่า วันนี้อาจารย์ก็หวังว่า random นี้จะเป็น random ที่คนดูแล้วยิ้มและมีความสุขนะคะ ไปกับอาจารย์ <laughs> แล้วก็ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้แบบ ดำเนินชีวิตไปอย่าง เรียบง่าย แล้วก็เวลาเจอความทุกข์อะไรเนี่ย ให้ก้าวผ่านไปให้ได้นะคะ Random นี้อาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ ถ้าตรงใจใครก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ดูวนไปหลายๆรอบ หรือถ้ายังไม่ตรงใจใครก็เอาข้อที่มันตรงใจอะลองไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะ ต้องมีสักข้อแหละที่อาจารย์พูดไปเนาะ อย่าเพิ่งไปทุกข์ อย่าเพิ่งไปเศร้า อย่าเพิ่งไปท้อ ทุกอย่างมันแก้ไขได้นะคะ แล้ว คุณทำความดีเยอะๆ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพร บารมีตรงเนี้ย กตัญญูต่อบิดามารดา หรือซื่อสัตย์กับตนเองแล้วกับกับคำพูดและกับคนอื่นเนี่ย เชื่อได้เลยว่าพลังงานจักรวาลหรือพลังงานความดีออร่าหรือเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่คุณไม่คาดฝันน่ะ มันจะมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ ขอให้ทุกคนยิ้มๆแล้วก็มีความสุขนะคะ กับการดู random นี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ